ระหว่างที่แก๊งเรากำลังตกปลาอยู่ดีๆ ก็มีสิ่งประหลาดเกิดขึ้นครับ มันคือการปรากฏตัว ของฉลามวาฬขนาดใหญ่ครับ แล้วที่สำคัญนะครับ อีเวนต์นี้ใครตกฉลามวาฬได้คนแรก
อะไรอ่ะ
จะเป็นคนเดียวที่ได้ปลาไปครับรออะไรล่ะ รีบเลย ผมนี่บึ่งมาอย่างไวนะครับ ใช้เบ็ดเหมือนเดิมนะครับ เบ็ดมั่นคงครับ นี่ เห็นฉลามวาฬไหม ตัวเบลเลอร์เลยครับ และตอนนี้นะครับ เหยื่อที่ผมใช้คือเหยื่อแม่เหล็กนะครับ เพิ่มโชค 200 นะครับ และก็ใช้เบ็ดตกปลาแบบพื้นฐานอันละ 7,000 นะครับ เพื่อตกฉลามวาฬไป ลุย โอ้โห อย่าโลกครับ ตอนนี้ผมโลกมากเลยนะครับ ตื่นเต้นนะครับ กลัวว่าจะมีคนได้ไปก่อนไง แล้วสักพักเดียวนะครับ แค่ประมาณไม่กี่วิเท่านั้นเอง แก๊งผมก็มาถึง เอาแล้วไง คู่แข่งมาแล้ว ชีวิต มาลุ้นกันครับทุกคนว่าใครจะได้ไปนะครับ ตัวเดียวเท่านั้นน่ะ เอาแล้ว ตัวแรกก็ไม่ได้แล้วตอนนี้นะครับ เฮ้ย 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 โอ้โห ตาย ชีวิต ใครเปิดเบอร์3ครับเนี่ย ซื้อมาผิดหรือเปล่าเนี่ย ซื้อเรือได้พัดลม เอาแล้ว ยังไม่ได้นะครับตอนนี้นะ เฮ้ย มีคนได้แล้วเหรอ ใครอะ เฮ้ย หนูมินได้ โอ้โห เวรกรรมแล้วไงเนี่ย เรายังไม่ได้เลยอะ เฮ้ย แล้วตอนนี้มัวแต่ยื้อปลาอะไรอยู่ไม่รู้ โอ้โห ไม่ต้องการตัวนี้ครับ รีบเลยครับ ด่วนครับ
<laughs>
หลุด ขอให้หลุด <laughs> ขอให้หลุด ไม่ได้แช่งนะ ขอให้หลุดนะครับ
ไม่ใช่ฉลามจริง
เอาแล้วเอาแล้ว หมายอย่างวะ เมื่อไหร่จะมาเดี๋ยวของเราอะ เฮ้ย มาแล้ว
ชิบหาย
เหมือนกันเลยครับ ได้เหมือนกัน2 คนดูสิใครจะได้ไปคนแรก
เดี๋ยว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  เดี๋ยว
เอาแล้วไง เอาแล้วไง
อย่า
ตื่นเต้น
อย่า
ตื่นเต้นแล้ว เฮ้ย มันจะขึ้นแล้วครับ ตอนนี้ผมเกิน 50% แล้วครับ เอามีคนได้ เฮ้ย เอาแล้วของผมยังอยู่เหรอ เฮ้ย มีคนได้ปลาหมึกด้วย เอาแล้ว
เฮ้ยพี่ก็ได้พี่ก็ยังได้อยู่นี่
จริงเหรอ
เอา
เฮ้ย ได้จริง
เฮ้ย
เฮ้ย ผมได้
ได้กี่โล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 
ไม่รู้เหมือนกันได้กี่โลเนี่ย ดูแป๊บนึง เฮ้ย 9,000 ว่ะ
ไอพี่ได้กี่โล
9,000 9,000 โอ้โห ตัวโคตรใหญ่ <laughs> เฮ้ย เราได้ฉลามวาฬคู่ มาตัวเดียวได้คู่เลยครับ อย่างกับปลาต้องโข
โอ้โห
เป็นไง 9,000 มีได้เท่าไหร่
8,000น่ะ
8,000 เหรอปะทูตัวเล็กกว่า
อ่า
<laughs> ไปครับ เดี๋ยวเราไป up size กันนะครับ ดูซิว่าพวกเราจะโชคดีขนาดไหนนะครับ
นี่ราคาเท่าไหร่วะ
พร้อมแล้วไปเลยฮะ นึกว่าจะได้คนเดียวนะละเกียใช่ป่ะแล้วมันตกพร้อมกันไง
โอ้บ้า
พอตกพร้อมกันมันได้คู่เลยนะครับ แปลกมาก มาครับ ได้เวลา จัดการ up size นะครับ ของน้องฉลามวาฬของเรา ดูขนาด โอ้โห โคตรใหญ่อ่ะ คือ 9,000 กิโลนะนี่ ไม่ธรรมดาครับ เป็นไง เป็นไงปลาพี่โคตรโหด
มีได้ใช้นี่ด้วย
ฮะ มีคนได้ shiny เหรอ เฮ้ย ตัวเรืองแสง
<laughs>
หัวเราะแบบอร่อย มาครับได้เวลาถึงจังหวะเราแล้วนะครับเริ่มอัพกันเลย
อะไรอ่ะ
มาครับรอบแรกครับ ลดครับ เพิ่มครับเพิ่มมา1,100ลดไป700ครับ ลดไปอีก
เพิ่มลง ไม่คือเพิ่มลง1,000
577 เฮ้ยเพิ่มมา
โอ้
โอ้
5,641
โห
กิโล เต็มเฟรมครับ
มันใหญ่เกือบเท่าเกาะแล้วมั้งเนี่ยโอ้
ใหญ่เกือบเท่าก่อนเลยอ่ะเวอร์ <laughs> เฮ้ยมันใหญ่เกินเฟรมอ่ะมันไม่สามารถซูมออกได้อ่ะดูดิต้องฝากคนถือแล้วแบบเนี้ย
อ๋อ 9,000
โอ้โห เอาจริงครับท่าเรือ คือตัวใหญ่เกิน
เนี่ยเรือ
ห่างทะลุออกน้ำอ่ะ <laughs> เฮ้ยตัวใหญ่จริงเลยเนสซีสู้ไม่ได้
ฉลามวาฬ
ในที่สุดนะครับเราก็ตัดสินใจที่จะปล่อยฉลามวาฬ ลงสู่แม่น้ำกลับสู่ธรรมชาติ <laughs> ใครชอบฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย